สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มื้อนี้มาไลฟ์สดให้เบิ่งค่ะ มาไลฟ์สดหญ้ามูลาโตที่ถางตอแก่เพิ่นออกค่ะ คันลูกค้าท่านใดเอาไปแล้ว คันต้นมูลาโตที่เป็นต้นแก่แล้ว คันอยากเอาบักจกถากออกก็ได้คือกันค่ะ แล้วมันสิแตกหน่อออกแบบนี้ค่ะ อันนี้คือหน่อหญ้ามูลาโตหน้าแล้งค่ะ จะเป็นแบบนี้ล่ะที่บ่ได้รดน้ำค่ะ อันที่เห็นนี่คือเราสับออกค่ะ สับต้นออก แต่ว่าหน่อกำลังสิแทงขึ้น เดี๋ยวสิพาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ หน่อของเพิ่น หน่อหญ้ามูลาโต้2ค่ะ นี่ค่ะ ตาสะออนบ่ อันนี้บ่ได้รดน้ำค่ะ หน่อหญ้ามูลาโต้2นี่ค่ะ ให้เบิ่งว่ามันแล้งบ่ค่ะ แล้วก็บ่ได้รดน้ำ นี่ค่ะ ความห่างของสวนที่ปลูกค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกจ้ำๆ เอาบักจกถากออกค่ะ นี่ค่ะ มูลาโตก็สิขึ้นแบบนี้อีกคือเก่า นี่ค่ะ หน่อเพิ่นบ่ได้รดน้ำค่ะ บ่ได้รดน้ำ นี่ค่ะ อีกต้นกอหนึ่งอีก คันรู้สึกว่ามันแก่แล้วก็เอาบักจกถากออกค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกหน่อขึ้นมาจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ คือมูลาโต้2นี่ค่ะ ตาสะออนบ่พี่น้อง นี่หน่อของเพิ่นบ่ได้รดน้ำค่ะ อันนี้คือบ่ได้รดน้ำ นี่หน่อค่ะ หน่อหญ้ามูลาโต้2ค่ะ ทนแล้ง ทนแล้ง ทนการเหยียบย่ำดีมากๆค่ะ นี่ค่ะ ที่เห็นขึ้นนี่คือเป็นหย่อมเป็นหย่อมนี่คือว่าหน่อเพิ่นกำลังสิแทงขึ้นอีกค่ะ อันนี้ปลูกแบบบ่ได้รดน้ำค่ะ อันนี้ความห่างของแต่ละร่องค่ะก็สิปลูก50คูณ80ค่ะ กำลังแตกหน่อขึ้นงามคือหยังค่ะ นี่ค่ะ แต่ละหลุม แตกหน่อ นี่ค่ะ เป็นหน่อขึ้น เป็นหนามเป็นเสี้ยนอยู่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่ค่ะ แหน่เด้อค่ะ ช่องสาวอีสานอินดี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ